สวัสดีครับวันนี้
กินข้าวกันหรือยัง
กินแล้ว
พามาชม ลูกชิ้น
วันนี้ตาลุงไม่มาเลย
ฮะ
เอาตักไปก่อน
นี่หน้าแม่ค้านะครับผมหน้าแม่ค้าครับผม ลูกชิ้นผลไม้เครื่องดื่มครับผม
แป๊บนึงนะพี่แวน
ตักใส่เลย
แม่ค้าสุดสวยครับ
พอแล้วนะ
อยู่ตรงลาน
แค่นมให้มันพอ
หนูกลัวนะไม่ได้
อยู่ตรงลานเซิร์ฟบอร์ดครับผม มาเดินเลาะซื้อของซื้อสินค้าครับผม ดูเด็กๆเล่นเซิร์ฟบอร์ดกันครับ แล้วก็หิวข้าวหิวน้ำก็แวะมา ทานอาหารตรงนี้ได้นะครับมีลูกชิ้นมีผลไม้ครับผม แล้วก็
หนูเอาทุกวัน
มาเดินเล่นมาดูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆออกกำลังกายกันรวมถึงเยาวชนนะครับผม มาดูบรรยากาศสวยๆกับ ความสนุกสนานของเด็กๆครับผม
หนูรู้ไงหนูก็เลยเดินมา
พี่แว่นเอาเยอะไหม
ไม่ใช่นะอ๋อ
พอไหมแค่เนี้ย
ตังไป
เอาเต็ม
เอาเต็มเลยน้ำแข็งอะ สัก
ไม่เอาคืนจะซื้อลูกชิ้น
มีอะไรน่ากินมนเอาอะไรเอาลูกชิ้นบ่
ลูกชิ้นหลบมนก่อน
ฮะ ลูกชิ้นผลไม้
เฮ้ยวันนี้เปลี่ยนตู้เหรองงอ่ะ
ตู้มันแตกรถเขาชนเมื่อวานดีไม่ปัดคอ
ฮะ แม่ค้าก็สวยมากเลยแม่ค้า <laughs>
พอหรือยังพี่แว่น
ฮะ
พอหรือยังเนี่ย
ตกใจตู้
เปิดไม่ไหวก็เจ้าที่ตามมา
แค่นี้พอหรือยัง
ตกใจตู้
พอละพอละ
ไม่
ปกติ
นี่แหละครับผม
เอาแค่น้ำแข็งใช่ไหม
เด็กๆกับเยาวชนเล่นเก่งมากเลยครับ
นายหางกรอบอยู่ไหน
น้ำกล่องอยู่ฝั่งนี้
หนูหยิบผิดนะเมื่อวาน
แต่ไฟสวยมากเลย
อืม
ก็เลยแยกกัน
ครับผม
ตังมาเท่าไหร่
ชิบชิบชิบ
ตังมาเท่าไหร่
หน่วยเยาวชนเล่นกันนะครับถ้าเยาวชนสนใจมาก็แวะมาได้นะครับผม
ยืมสิบบาท
ที่อาคารอเนกประสงค์ครับผม
อะไรพอไหม พอไหม พี่แว่นเอามาเลยสิบบาท
ราคาอะไร
ยืม ไม่ได้ค่ะอะไรยืมก่อน
เดี๋ยวแล้วค่อยจ่ายอุ้ยโทษ ครับผม ถ่ายไฟก่อนไฟมันสวยดี สวยๆทั้งนั้นเลย ชอบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงเผื่อ
สี่สิบ แล้วก็
ชอบ
ด้วย พี่ไหม
มี มีเดี๋ยวแป๊บนึง ทำท่าดุหน่อยเดียวขวัญกระเจิงกันเลยหรือ
อะไร อาพี่สี่สิบบาท
เดียว ฝั่งนี้เราแต่งใช่ไหม
ดูไว้เป็นพยานนะพี่แว่น
อ๋อ กันความร้อน
อาพี่สี่สิบบาท
ไฟสวย
อะไร
ครับผม งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไว้ ต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ